โอ้ มาแล้ว มา โอ้ดิวี ดิวีมาแล้วท่านผู้ชม เราอยู่ในเกม ตอนนี้อยู่ในเกมที่ กระแสโด่งดังในสมัยก่อนนะท่านผู้ชม ก็ขอโทษด้วยที่เพิ่งมาลงนะท่านผู้ชมโห boss channal ลงไปก่อนแล้วอะไรอ่ะโห อุตส่าห์ก็จะคิดว่าจะลงนะท่านผู้ชมคิดว่าจะลงก่อน boss channal ด้วยนะท่านผู้ชม แต่ boss channal ลงคลิปไปก่อนนะท่านผู้ชม Granny นะท่านผู้ชม อ่าฮะเรา เป็นการไม่เสียเวลาแล้วเล่นกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นกับมันอุ้ยนี่มันโหมดไม่มียายนี่เอาโหมด easy แล้วกัน ไปเลยผมจะมาเล่นกับ Granny นะท่านผู้ชมผมคิดว่าผมหนีออกจากบ้านหลังนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะท่านผู้ชมผมจะมาเล่นกับ Granny วันที่1นะท่านผู้ชม มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยนี่มันโหมดฝันร้าย โหมดฝันร้ายนี่นะ โหมดฝันร้ายไม่เอานะกลัวไม่เอาไม่เอาท่านผู้ชม ปิดโหมดฝันร้ายไปนะท่านผู้ชม แล้วก็ ไปต่อเลยนะท่านผู้ชม ไปต่อเลยนะท่านผู้ชมวันที่1นะท่านผู้ชม เราจะมาเล่นกับแกนนี่นั่นแหละนะ ท่านผู้ชมหรือยายนะท่านผู้ชม ยาย มาเลยมาเลยเล่นเล่นเล่น มาเลยมา มาแน่จริงก็มา สิ มาเร็ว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  มาแล้วมาเร็วมาเร็ว ฟืบฟืบมาไหมเอาไหม เต็มเต็มนะท่านผู้ชม เต็มกราบอีกแล้ว เต็มกราบเลย วันที่สอง เราจะมา เล่นกับแกนี่ โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วหุยเมื่อกี้น่าจะแรงน่าดูเลยนะท่านผู้ชม เราจะมาเล่นกับแกนี่ มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมมาแล้ว มาสิ มาห้องนี้สิเอ้ย ยายวางกับดัก ได้ยินไหมท่านผู้ชม เฮ้ย ยาย วางกับดักดังปังเลยได้ยินไหมท่านผู้ชมดังขนาดนี้น่าจะได้ยินกันแล้วนะ ขอ นี่นะ เอาไปเลยแกนี่แกนยายแกนยาย แกนยายหรือแกนนี่นี่แหละ แกนนี่แกนนี่ มาสิ นึกว่าโด่งดังมากก็มาดิ จะดูแชลมดีไหมนะเฮ้ย เอามาท่านผู้ชม เอาใหม่นะท่านผู้ชมเฮ้ยยายวางกับดักนี่นะ มาดิ มา อย่าวางกับดักนะเฮ้ย อย่าวางนะ ท่านผู้ชมเอาใจช่วยนะอย่าวางนะ ไม่วาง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 ก็เสร็จดิ ไม่วางก็เสร็จดิครับ โอ้โหมันวางตรงนั้นเลย อุ้ยดุเกินมาแล้วนะยายเหี่ยวเหี่ยวเนี่ยอีเหี่ยวไง ฮึบ วางเลย ยายแก่ๆอยู่ตรงนั้นแม่ ยายเหี่ยวเหี่ยวมีหนู เวลาโหมดฝันร้ายมันจะมีหนูนะท่านผู้ชม ต้องระวังกันให้ดีแต่โหมดฝันร้ายยายจะน่ากลัวมากผมไม่กล้า เล่นตอนนี้แล้วโหมดฝันร้ายแบบโหมดมียายเหี่ยวๆอ่ะโอ้โห เสียงมันยิ่งกว่าเดิมอีกนะมันแตงเลยนะโอ้โห อย่ามาวางนะ อย่ามาวางนะอย่ามาวางนะ ยายเหี่ยวเหี่ยวไปดิ ไปชิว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 ไปไป งั้นเราสามารถหมุนได้ไหมโอ้ยไม่ได้เลยเอ้ยนี่ไงหมุนได้โอ้โหแบบ360องศาเลยดูท่านผู้ชมโอ้โห ท่านผู้ชมอาจจะเวียนหัวก็ขอไปด้วยนะโหดูดิ พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมเวียนหัว โอเค มีอีเหี่ยวใช่ไหม อย่านะ เฮ้ย ตายแล้วอีเหี่ยวมาแน่ อีเหี่ยวอีเหี่ยวอีเหี่ยวหอมหอมอีเหี่ยวหอมหอม มาแน่แน่ มานี่นี่ เต็มหน้าเต็มกราฟไหมเต็มกราฟไหม โอ้เต็มกราฟไปสิครับ เต็มกราฟเลย ว้ายวันที่3ท่านผู้ชมวันที่3แล้วเราเล่นกับยายเหี่ยวๆได้ดีนะยายเวนี่ไง งั้นอุ้ยโอ้โหเราเดินอย่างนี้แล้ว แอบในตู้นดีกว่า แอบในตู้น นี่วีว้าอยู่ แอบในตู้นไงตู้นไง มาแล้ว ตู้น มันเปิดตู้นไม่ใช่เราเปิดตู้น เราเล่นกับแก่เหี่ยวๆได้ดีนะ ผมบอกแล้วผมออกจากที่นี่ไม่ผ่านหรอก โอ้โหเลือดซิบเลือดซิบมาเลยเหรอ เลือดซิบ เลือดซิบเต็มกราฟ เลือดซิบเต็มหน้าจอเลยท่านผู้ชม เลือดซิบเลย เนี่ย หวีวายูมาแล้วจ้า หวีวายูมาดิ นี่เอาเลื่อนไม่ได้แล้วเลื่อนไม่ได้แล้ว ตายแล้วเลื่อนไม่ได้โอ้โหควาย เลื่อนไม่ได้แล้วเลื่อนสิฟ้า เลื่อน โอ้โหเราเลื่อนหัวไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเล่นกับเหี่ยวแก่ๆผู้นี้ เฮ้ยเราเลื่อนได้แล้ว เหี่ยวแก่ๆผู้นี้ เฮ้ย เหี่ยวแก่ๆผู้นี้มาแล้ว เดี๋ยวจะดูฉากลับของ เหี่ยวแก่ๆให้ได้เลยท่านผู้ชม แต่บทโอ้ย ต่อไปนี่แหละท่านผู้ชมฉากลับนะ ฉากลับ
Oh my gosh, guys.
ว้ายไม่ใช่นี้นะท่านผู้ชม เฮ้ยมาแล้ววันที่ห้าว้าย วันที่ห้าเอาแล้วไง เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วท่านผู้ชมปีเต็มกราฟเลย สีเหี่ยว อีเหี่ยวอีเหี่ยวหองหอง อีเหี่ยวหองหอง อีเหี่ยวหองหองอีเหี่ยวพองพองอีเหี่ยวพองพองอีเหี่ยวพองพอง แล้วตายแล้ว เราจะดูฉากลับนี่นะ เต็ม กราฟ เต็มกราฟท่านผู้ชมดูฉากลับนะท่านผู้ชม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วหันไปเจอยาย เจออียายเหี่ยวเหี่ยว อียายเหี่ยวเหี่ยวมันจะพาเราตกลงไป มันจะพัก ง้างตกตกโอ้โห โดนกับดักเก็บซ้ำน้ำใจ ขอโหมดไม่มียายบ้าง และลองปรับโหมดฝันร้ายนะท่านผู้ชมลองดู นะท่านผู้ชมโหมดฝันร้ายก็จะเหมือนสีแดงๆเมื่อกี้เลยนะท่านผู้ชม ผมว่าผมไม่เล่นน่าผ่านนะ ท่านผู้ชม มาแล้วเราจะปลุกเสกหนู ด้วยการบอกว่าตื่นตี 5นะ ตื่นขึ้นมาตี 5นะนอน นี่แน่ตื่นขึ้นมาตี 5นะนอนอุ้ยหนู อีแน่มันกัดไม่ตายนะท่านผู้ชมมันกัดไม่ตายโอ้โห ก็ แป๊บนึงนะท่านผู้ชมขอไปหาที่ปิดคลิปก่อน เอาละท่านผู้ชมก็ พอหอมปากหอมคอกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม โอ้โห ห้องเนื้อหมูสับ โอ้โห ผีปากกว้าง ผีปากเบี้ยว โอ้โห หนู โอ้โห นอกจากเลี้ยงหนูเนี่ย ยังเลี้ยงอีกา โอ้โห อีกา เอาฟันเฟืองแกะแอบเอาไว้หรือ เอามาไม่ได้ด้วย นี่แน่ เฮ้ย ที่ฉีดงั้นหรือ ฉีด อ้าว ฉีดไม่ได้ อ๋อ รู้แล้ว ไม่ใช่ที่ฉีด มันเอาไว้ทำอย่างนี้ ท่านผู้ชม มันเอาไว้ทำอย่างนี้ เสียงนั้นมันรู้สึกหลอนๆมาก ท่านผู้ชม นี่แน่ พังทลาย เราคือจอมทำลายไงท่านผู้ชม หรือจอมเดอะฮัก ไม่เกี่ยวเลย นี่ เอาไว้ปลดล็อกนี่นะท่านผู้ชม นี่ เอาไม่ได้ นี่ ปลดล็อกเป็นสีเขียวก็เปิดได้เลย อันนี้อะไร ไม่ต้องการฝ้าต้องการสเปรย์ เอาสเปรย์มาท่านผู้ชม มาห้องนี้ ห้องนี้นะท่านผู้ชม มันก็จะเชื่อมกับห้องที่เรานี่ไงท่านผู้ชม อุ้ยหนู โห รำคาญแล้วเนี่ย ตรงนี้นะท่านผู้ชม ก็ฉีดอีกาได้ไหม นี่ไม่ได้ ต้องเอาไว้ฉีดอียายเหี่ยวๆนั่นอย่างเดียวนะท่านผู้ชม มันจะทำให้อียายเหี่ยวๆนั่นสตัน ไม่รู้กี่วิแหละ แต่ไม่รู้กี่วินะ <laughs> ทำเพื่อ แต่ แล้วก็ทำให้คุณยายสตันแสบตาหรือไม่ก็แสบ เอ้ยไม่ใช่ หรือไม่แสบตาหรือไม่ก็ปวดตา หรือไม่ก็ลงไปนอน แต่มันมีกับดักอีกอันหนึ่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูนะ ถ้าใครเล่นโหมดมียายเนี่ย ไปเอาไอ้นั้นได้เลย จุดตรงนั้นน่ะ จุดตรงนั้นที่ผมจุดเอาไว้เห็นไหม ตรงนั้นน่ะ จะทำให้ถ้าวางอ่ะ ถ้าคุณยายเหยียบอ่ะ จะทำให้คุณยายแช่แข็ง แต่ถ้าเราเหยียบมันก็จะสตันเรานะ 20 วิ แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า น่าจะ 10 วิหรือ 20 วินี่แหละ นั่นน่ะท่านผู้ชม แต่มันต้องยิงอันนี้ก่อนนะ มันเปิดห้องไม่ได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวสาธิตไปเปิดให้ดูนะท่านผู้ชมนี่ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม เปิดไม่ได้นะท่านผู้ชม ปิดคลิปกันเลยดีกว่า ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอ้ยลืมไป คุณยายนี่แหละ คุณยายเนี่ยท่านผู้ชมเลี้ยงแมงมุมอีกนะท่านผู้ชม โอ้โห เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสามตัว หนู อีกา แมงมุม นะท่านผู้ชม แต่หนูจะเจอเฉพาะโหมดฝันร้ายเท่านั้นนะท่านผู้ชมโหมดธรรมดาไม่เจอนะท่านผู้ชม ก็คลิปหน้าก็จะเป็น คุณยายอัปเดตใหม่นะ เป็นแกนตา มีอัปเดตแกนเยเอ้ยใช่แกนยายอัปเดตแกนตาเข้ามาด้วย แล้วก็จะมีปลาหมึกสองตัว แล้วก็จะมีลูกน้อยด้วยนะท่านผู้ชมก็ถ้าใครอยากดูเนี่ย ก็ต้องกดไลค์นะท่านผู้ชม กดไลค์ถึง เอา10ไลค์พอนะท่านผู้ชม10ไลค์พอนะท่านผู้ชม ก็นะท่านผู้ชม ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนยาฮู บ๊ายบายครับ